รายงานให้ทางสื่อมวลชนทราบนะครับว่าเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่ท่านอัยการสูงสุดเนี่ยมีคำสั่งแล้วว่าเป็นคดีนอกราชอาณาจักร เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นคดีนอกราชอาณาจักรเนี่ย ตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ เนี่ยก็อยู่ภายใต้อำนาจที่ทางท่านอัยการสูงสุดมอบหมายให้อัยการสำนักงานการสอบสวนเข้ามาร่วมสอบสวน การร่วมสอบสวนเนี่ยอัยการที่มาร่วมมีอำนาจหน้าที่อะไรบ้าง ก็จะมีอำนาจ นะออกคำสั่งหรือให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ซึ่งทางเราได้มีการไปประชุมกับพนักงานสอบสวนของกองปราบปรามแล้วนะครับเราดูสำนวนแล้วก็ยังมีบางประเด็นที่เราอยากจะสอบถามคุณอ้อยซึ่งถือว่าเป็นประธานของคดีในเรื่องของการเป็นผู้เสียหายก็คือเป็นคนเริ่มคดีนะครับอยากจะถามข้อเท็จจริงบางอย่างที่ในสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนกองปราบยังไม่ได้ปรากฏชัดขึ้นมาอันนี้ก็คือก็เลยเชิญคุณอ้อยและก็เลขามาให้การเพิ่ม